โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาลอง skin รินยามาโอกะนะครับ หรือ เดอะสปิริต นั่นแหละ ก็เป็น skin ทองนะครับ ชุดนี้ ส่วน skin พรีเมียมก็ไม่ได้แลกมานะครับ เพราะว่าเหรียญไม่พอนะ มีแค่ พันหนึ่งร้อย เหรียญ แล้วก็หลังอัปเดตมามันมีปัญหาเรื่อง gyro ใช่ไหม แบบปกติผมเล่นแค่ เก้าสิบ เองนะ มันยังเร็วกว่า สามร้อย ตอนนี้อีก คือแบบอีหยังวะ แถมบั๊กด้วยต้องมากดเปิดปิดใหม่ถึงจะใช้ได้ เฮ้ย สองคน ใครปั่น คอเด็ด อ่า รูนพังอีกแล้ว แล้วก็เกมนี้เอาโมลีมาด้วยนะครับ แล้วคนนี้เป็นอะไรอยากจุกเหรอ ไป นี่ไง สวนเหรอ เอาโมลีมาด้วยนะครับ เกมนี้ว่าจะโมลีให้ดูนะครับ แล้วสวนยังเลย อ้าว ตายยากไปแล้ว ก็จะเก็บไว้โมลีนะ โมลีทุกคนเลย โมลีเท่าที่โมลีได้นะครับ เป็นโมลีแดงนะ จะมาดูชุดนะครับ ไม่ได้ดูอะไร โมลีก็เป็นท่าเดิมนะครับ เพราะว่าเป็น skin ทองปกตินะครับ ไม่ใช่ skin พรีเมียมนะมีคนเนียน เฮ้ย รู้สึกว่าเสียงมันแปลกๆไหม เวลาเราเฟด เสียงมันเหมือนเครื่องหน้าแต่แบบมันไกลมากเลยอะ ไม่ถึง อุ้ย พับไม้ไปเลย ไม่ไล่นะครับ เราจะโซนข้างบนนะครับ เครื่องนี้จะเสร็จวะ วู้เดวิด ปล่อยเสร็จไปก็ได้นะครับ เครื่องนี้ เพราะว่าจะโซนข้างบนนะ นี่ แล้วมาเดินย่อ มาเดินย่อง อยากจุกมากๆ นี่ ตรงเครื่อง เครื่องเสร็จมีคนนะครับ ต้องทิ้งนะคนนี้ นี่มาปั่นเครื่องนี้ต่อนะ มานี่น้องเจน คนนี้มีกุญแจแดงนะครับ มีคนหนึ่งด้วยไปไหนละ อุ้ยแล้วเนียนช่วย คอเด็ดเอ้ย พไม้ผิดฝั่งเปล่า อ่า เรียบร้อย ไม่มีแทงหลังด้วย คนนี้เดี๋ยวอีกเฟสหนึ่งก็โมลีได้แล้วนะครับ เจน เราไปดูเครื่องก่อน อุ้ย เครื่องนี้ได้เยอะ ไม่ ห้ามปั่น เพราะว่าจะโซน ห้ามปั่นนะ เฮ้ย สวนอีกแล้ว นี่ เต็มหลังไปเลย คนนี้โดนแขวนบ้างหรือยังเนี่ย จำไม่ได้ มีรอยเท้า ไอเดวิด จะมาเนียนเหรอ โอเค ตายยากไปตามสเต็ป ไล่ต่อนะครับ ผมจะโมลีเขาทิ้งละ เอ้ย ตายยาก เข้าตู้ไหม ไม่เข้า นี่ เอาไปก่อนเลย นี่ดูชุดดิ ชุดอย่างสวย แต่ชุดพรีเมียมนี่สวยมากนะ ผมไปดูมาละ อลังการโคตร แขวนไปก่อนนะ เขาตายไปหนึ่งคนเครื่องเหลือสามเครื่อง แสดงว่าเขาต้องปั่นอีกสองเครื่องนะครับ ท่อจะเกิด คุณเจนก็มีกุญแจนะ แถวนี้ไม่อยู่ โห แล้วเครื่องอยู่บ้านเล็กสองเครื่อง ต้องไปดูนะเนี่ย น่าจะอยู่แถวนั้นนะ เครื่องนี้ไหม อ่าใช่ จะเสร็จแล้วด้วย ไม่ถึง อ๋อเราจะฉีก อุ้ยไม่ดู <laughs> ใจร้อนเกิน หนึ่งทีนะ ทืบเครื่องก่อนนะครับ เกือบเสร็จแล้วเครื่องนี้ เฮ้ย เราวิ่งกลับมาทำไมอะ อ๋อผมเห็นอีกคนนึงละ คนสุดท้าย งี้เกมก็จบเลยดิ จะลบหนึ่งไหมเนี่ย ไม่รู้นะครับ รอไปดูท้ายเกมแล้วกัน แกล้งเฟดไปก่อน จะเอ๋น้อง เรียบร้อย ตามเลยนะครับ คนสุดท้ายแล้ว เกมจบแล้ว ไป โมลีไปก่อน ชุดเงินก็สวยนะครับ สุ่มมาผมหมดไปสองร้อยเม็ด ได้ skin เงินแล้วก็ skin ทองเลยนะ แล้วก็เป็นของเซอร์ของคิมุระ ได้ skin เงินนะครับ ตามมาโมลิน้องเจนก่อน เอาไป นี่แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ ซ้ำศพด้วย เออ ขู่ด้วย ลบหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย โอเค บวกศูนย์นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ